โอ้คือแต่งตัวงามแท้นี่คืองามแท้เถาเมื่อความจะบาดดู
อุ้ย
เอ้า
ว้ายเท่านี้แม่
แม่เสียว
เจ้าเข้าไปน้องข่อยเฮ็ดหยัง
โอ้ยเนาะข่อยว่ามันเท่านั้นไหม
เมียเจ้าอยู่ในห้องน้ำพุ่นเด้เท่าห้านี่แม่
อุ้ยเนาะเบิ่งข้างหลังคือกันเลือกให้เว้ย
เป็นหยังกันน้อเฒ่าเอ้ย
อ่า เอาพอเสียวเพิ่นว่าเฮาสองคนจะแม่นคือกันเนาะ
แม่นเบิ่งข้างหลังมาเป็นคนเดียวกันเอาโลด
เอาคันคนบ่คือกันสิได้เป็นเสี่ยวกันบ่เนาะ
แม่นตัวแม่เสี่ยว
คือกันเสย
ไปซื้อเห็ดกับผักหวานมาแกงสู่แม่เสี่ยวกินได้ไป
โอ้อยากกินแกงผักหวานบ่ไปเดี๋ยวนี้ละ
ห่วยใส่ง่ายแต่ว่ามื้อนี้แปลกเว้ย
เอาเพิ่นบอก
กินข้าวแลงนำกันซะก่อนเนาะแม่เสี่ยวเนาะจังเมื่อ
พอเสี่ยวลกก็น่ารักได้อล่ะเนาะเฒ่าเนาะ เพิ่นเศร้ามีกิ๊กมีกักละบ่ซุมื้อนี่